สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โครงการ พีซ นะคะหนองรีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูพื้นที่รอบๆโครงการนะคะ ของโครงการ พีซ กันค่ะ จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายมือตรงนั้นนะคะ จะเป็นวิวภูเขานะคะ ซึ่ง Imagine นะคะ สภาพการที่ คุณมีบ้านที่หันหน้ามาทางภูเขานะคะ ตื่นขึ้นมา ลุกมาจิบกาแฟที่ระเบียง มันจะมีความสุขขนาดไหนนะคะ แล้วสังเกตเห็นนะคะ รอบๆโครงการของเราเนี่ย จะเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายก็ต้นไม้ ทางด้านขวาก็เป็น Mountain View นะคะ โครงการหนองรีนะคะ ตอนนี้เราเริ่มต้นพัฒนาที่ดินแล้วเรียบร้อยนะคะกำลังทำการ test soil test นะคะ เพื่อที่จะหาความแข็งของดินนะคะ เพื่อที่จะเอาไปดีไซน์ ฐานรากนะคะของบ้านต่อไปนะคะ และตอนนี้ค่ะ sales office ของเรานะคะกำลังจะเสร็จเรียบร้อยภายในไม่กี่วันนะคะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนใจราคาเป็นกันเองราคามิตรภาพมากๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหกห้า เท่านั้นมาจองให้ทันก็แล้วกันนะคะ วันเปิดพรีเซลวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมาจองกันเยอะๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เราจะมาอัปเดตพัฒนาการนะคะของไซต์ที่พีซนะคะที่บ้านหนองรีกันใหม่นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ